ขิงสามารถบรรเทาอาการแพ้ท้องแก้คลื่นไส้อาเจียนได้จริงหรือ วันนี้ผมมีคำตอบครับ ขิงนะครับจัดเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะใช้ตัวเจ้าขิงเนี่ยเป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียนเมารถเมาเรือนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับเสมหะและบรรเทาอาการไอนะฮะจากการศึกษาวิจัยเนี่ยเราก็พบว่าขิงมีสารสำคัญที่มีฤทธิ์ต้านการคลื่นไส้อาเจียนสามารถบรรเทาอาการแพ้ท้องในหญิงตั้งครรภ์ได้แต่ขิงเนี่ยก็มีข้อควรระวังนะครับก็คือระวังในผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหารนะครับผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดและผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดีนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับคุณแม่ที่มีอาการแพ้ท้องก็ไม่ควรรับประทานขิงเกินวันละหนึ่งกรัมนะครับเพราะปริมาณที่แนะนำเนี่ยถือว่าปลอดภัยนะฮะไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงระหว่างตั้งครรภ์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่มือใหม่หลายๆท่านที่กำลังประสบกับปัญหาอาการแพ้ท้องอยู่นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย